เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสดๆพี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะปึ๊บ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสสดๆนั้นพี่นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้ยไอเดียโคตรง่ายเนี่ยฮะประมาณนี้ ตัวง่ามจะต้องลบเหลี่ยมลบมุมทั้งหมดนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ไปดูกันไป โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องประมาณนี้ ตัวเป้าเป็นตัวเป้าใหม่ๆเลยนะครับระยะก็เดี๋ยวมันจะเทสสักประมาณสัก10 เมตรนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อนะครับ ตัวด้านล่างจะเป็น 0925241718 เดี๋ยวผมจะยิงเข้าเป้านี้ ไปดูบรรยากาศสดๆครับพี่ไป เดี๋ยวให้ดูตัวนี้กัน เดี๋ยวผมมีทรงมือสอดนะครับเดี๋ยวดูคร่าวๆกันไปก่อนไป ช่างช่วยเทสสดๆให้ดูหน่อยแล้วก็วิธีติดตั้งไอตัวศูนย์เล็งเนี่ยมันติดตั้งยังไงบ้างนะครับตัวลุงเห็นแล้วแหละนะครับเห็นใน YouTube แล้วก็ดูไม่ทันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เทสนะครับ เมื่อกี้ผมยิงเล่นๆโอ้แม่นมากพี่น่าประทับใจมากแล้วก็ต้นทุนมันก็ถูกด้วยนะครับหรือว่าจะชอบทรงเป็นแบบ ทรงกำคอเรียบๆอย่างนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นไม้สักแต่ว่าผมลงเป็นสีไม้โอ๊กราคา 1,500 นะครับที่เห็นเนี่ย จะชอบทรงอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวไม้มะเกลือก็ได้ อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้อันนี้กำคอล่องนิ้ว ถ้าเราชอบเป็นแบบว่ายิงปลาไปด้วยแล้วก็ยิงหนูด้วยนะครับเล่นท้ายตัวนี้เป็นไม้มะเกลือมันจะทำ3ระบบได้เพราะว่าผมจะเดินล่องสูงมาหน่อยนะครับเท่านั้นแต่ว่ายิงหนังกระติกไม่ได้ต่างกัน นะครับประมาณนี้นี่ฮะติดตั้งอย่างนี้ ไม่ยุ่งยากนะครับนี่ ใช้หนังยางนะครับขอดตรงกลางนี่แหละเป็นเป้าเล็งนะครับเราจะเล็งจากศูนย์หลังไปแล้วก็ไปศูนย์หน้าเดี๋ยวผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไปยืนจุดนู้น เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้ก่อนนะครับพี่ นะฮะนี่ประมาณนี้โอเคนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ นี่ไป เดี๋ยวจะลองยิงหลายๆนัดลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกับศูนย์เล็งตัวใหม่ใช้หนังยาง <laughs> ศูนย์เล็ง0 บาทพี่นะฮะหนังยางก็หาเก็บเอาดึงเสร็จเดี๋ยวไปลองดูนะครับเหยียบปุ๊บนะฮะ เดี๋ยวลองเทสดูว่ามันจะตรงไหมนะว่าออกซ้ายออกขวาไหมนะครับ นัดแรกนะครับ ก็อยู่ในเป้านะพี่นะก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับยิงดูได้หลายนัดเดี๋ยวเราก็รู้เอง เป้าสองนะครับ โอเคตรงเป๊ะเลยครับ ก็อาจจะออกซ้ายออกขวานิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ขาซ้ายตั้งไม่ได้ตั้งกับคอนนะฮะใช้มือเอา 3 นัด ลองดูหลายๆนัดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามันถูก1นัดมันก็เหมือนกัน1แต้มนะพี่ถ้าเกิดเราไปหาอยู่หากินถ้าปืนมันแม่นมัน ก็สนุกไปอีกแบบนึงพอมีกำลังใจหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับ เรื่องวิถีตัวปืนสไลด์นะครับเมื่อสมัยสัก6 ปีก่อนมันก็ถือว่ามันแม่นไหมมันก็ เป็นบางตัวเป็นบางตัวนะครับสมัยสักความรู้สึกผม นะครับเป็นบางตัวเป็นบางอันกว่าจะเทสได้ก็ต้องเอาตัวแม่นๆอะไรจริงๆมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับพออยู่ไปอยู่มาแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่ก็ โอ้ยเริ่มแกว่ง <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วนะ ก็อาจจะเปลี่ยนเรื่องไกปืนนะครับจากไกเนียมก็มาทำเป็นไกสแตนเลสแล้วก็หาตัวรางที่มันฟิตหน่อยพยายามอยู่ตลอดเวลาแหละนะ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ เนี่ยฮะ นัดนี้เข้ากลางนะครับรูเดิมมันทะลุเลยนะครับ อยู่ที่มือนะดูแล้วนะครับ ถ้ามันนิ่งได้จริงๆก็โอเคเลยแหละ เดี๋ยวมันจะขยับยิงขึ้นสูงไปเนอะนิดนึงนะฮะทางซ้ายหน่อย นี่ฮะเป๊ะเลยครับ พยายามทำให้ง่ามมันฟิตแล้วก็ปัจจุบันก็ภายในปีนี้ก็คือผมก็ทำตัวง่ามมาใหม่ทำให้ฟิตเปี้ยเลยครับก็ถือว่านิ่งมากเสร็จแล้วตัวยางมีปัญหานะครับผมก็เปลี่ยนตัวลูกปืนไปอีก นะครับ ผมก็เปลี่ยนลูกปืนในยางนะครับก็ไม่มีปัญหากับลูกค้านะครับลูกค้าก็ไปโอเคสบายใจนะใช้งานได้ดีอะไรต่างๆก็ตอบรับดีๆนะครับใช้เท้าเหยียบปุ๊บ นี่ฮะเป๊ะเลยครับเข้ากลางหมดเลย พัฒนาเรื่องลูกปืนนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็แล้วก็มาทำเซฟกันลั่นทำง่ามด้วยเสร็จแล้วก็ศูนย์เลงวันนี้นะพี่ โคตรง่ายเลย <laughs> ดูดิฮะ นี่ฮะ ปุ่นหมดเลยตรงกลางนะครับ ยิงไปแล้วน่าจะ10 กว่านัดนะครับก็เข้าเป้า น่าจะแทบทุกนัดเลยนะครับเดี๋ยวลงไปอีกนะฮะ เดี๋ยวจะขยับยิงไปบนๆหน่อยนึงนะ นี่เลย ใส่ลูกเข้าไป ตัวปืนสไลด์ดีอย่างก็คือสามารถใช้ลูกกระสุนได้ตั้งแต่8 มิลจนถึง16 มิลนะครับปืนบางตัวที่มันยิงอย่างเช่นในลำกล้องต่างก็ดีแต่มันจะข้อเสียก็มีบ้างอย่างเช่นใช้8 มิลก็8 มิลไปเลยใช้ลูกอื่นไม่ได้นะฮะ นี่ฮะผมขยับขึ้นไปหน่อยนึง สไลด์มันก็ดีอย่างมันใช้ลูกหมายถึงว่าไกตัวถ่างเนี่ยมันใช้ลูกได้หลายหลายอย่างนะครับบางท่านเขาก็ไปใช้ ยิงเป็นลูกดอกก็ได้นะฮะ เริ่มเมื่อยครับพี่น้อง <laughs> นี่ฮะเข้ากลางนะครับรูเดิมนะครับ ผมก็พยายามจะขึ้นไปหน่อยๆหน่อยๆนะแต่กลัวมันจะขึ้นไปเกินนะครับเดี๋ยวลงไปอีก เอาขึ้นไปอีกแล้ว นี่เข้ากลางเลยครับพี่เข้าในรูตัวนั้นแหละนะฮะ ผมอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าระยะที่ผมยืนอยู่ก็อยู่ประมาณสัก10 เมตรกับตัวเป้านะครับแล้วก็โทรศัพท์ก็ตั้งอยู่ประมาณสัก8 เมตร โอเค เข้ากลางอีกแล้วคุณพี่นะครับ โอเคใส่ลูกไปนะครับ เดี๋ยวจะลองสลับกระป๋องด้านขวามือหน่อยพี่กระป๋องปลาอยู่นะครับจะได้มองเห็นนะฮะ เนี่ยเห็นไหมจะได้แบบชัดๆไปเลยนะครับว่ามันโดนจริง ปรับ โมไหนโมใหม่หมดนะครับตัวง่ามตัวศูนย์เล็งศูนย์เล็งโคตรเท่เลย0 บาทคิดได้จังไงวะสมอง ปืนพวกผมโปรที่ผมถ่ายดูก็คือโปรเหลือ 1,500 นะครับ เหลือ 1,500 โอ้โหแรงมากพี่นะฮะ ความแรงให้เราสันนิษฐานก่อนนะครับถ้าขึ้นด้วยมือได้ก็แสดงว่ายังแรงสู้สไลด์ไม่ได้ สไลด์นะครับต้องใช้เท้าเหยียบขึ้นด้วยมือไม่ได้แบบที่ผมใช้เท้าเหยียบแบบนี้อยู่นะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดใช้เท้าเหยียบเหมือนกันถ้าเกิดในลำกล้องเนี่ยมันก็จะมี ความเฉยอยู่นะมันก็จะสู้แบบนี้ไม่ได้ นะเพราะว่าลูกมันไม่มีอะไรมาให้เฉยนะฮะ นี่ฮะผมจะขยับยิงสูงขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับก็ตามที่ผมคิดก็สูงตามจริงแต่ก็ยังอยู่ในเป้านะครับ พอเป้าด้านล่างยิงมันทะลุไปหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวขยับลงมาหน่อยนึง เนี่ยฮะ โอ้ยิงสนุกมาก ตัวรางเหล็กกาวไนท์นะครับจะต้องหาตัวรางที่มัน ให้มันพอดีพอดีเหมือนที่ผมใช้ปัจจุบันนี้สมัยก่อนใช้แต่มันก็ยังเล็กไป เบ้าหลวมมากนะครับตอนนี้ก็จะฟิตขึ้นมาเกือบเกือบฟิตแล้วก็มาตกแต่งโมเพิ่มเติม นี่ฮะ ยิงตรงนี้มันก็เข้าต่อตรงกลางหมดเลยพี่ผมพยายามจะไล่บี้กันไปอีก แต่พูดถึงก็ จุดเดิมทั้งหมดเลยนะครับถ้ามือเรามันนิ่งได้นะฮะ นี่เป๊ะเลยตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะเอามุมซ้ายขึ้นไปหน่อย อยากให้ดูคลิปเรื่องการทดสอบยิงนะครับถ้าปืนมันแม่นจริงๆก็จะยิงหลายๆนัดนะครับเหมือนกับที่ผมยิงให้ดูนะผมพยายามให้ดูแบบนี้ บางเป้าบางที่เนี่ยก็ยิงแค่นัดเดียวแล้วมาพูดคุยนะครับหลังจากลูกค้าไปใช้เองก็ยิงไม่ถูกก็ที่ผมพยายามแนะนำทุกอย่างนะฮะ ซ้ายบนหน่อยนะ นี่ เห็นไหมครับได้ทั้งหมด ยิงไปแล้วนะครับค่อนข้างเยอะโอเค เป้าผมขาด <laughs> เดี๋ยวผมพามาดูยิงไม่น่าจะได้แล้วนะครับศูนย์เล็งไม่เห็นแล้ว เพราะว่าตัวนี้ผมตั้งไว้ต่ำนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพามาดูนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเรื่องตัวตั้งวิถีเป้าว่าควรจะตั้งยังไงบ้างนะฮะ โอเคได้แล้ว ผมวางไว้ตรงนี้ก่อน โอ้โหเป้า เดี๋ยวแป๊บเดียวฮะ นี่นะโอเคออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูเป้ากันว่าเป็นไงบ้างนะครับ ระยะยิงก็อยู่ประมาณ10 เมตรนะครับยิงไม่แน่ใจว่าไม่รู้กี่ลูกก็ไม่ได้นับแต่ดูแล้วก็น่าจะประมาณ 24 25 นัดถึง30 นัดก็เข้าเป้านะครับพี่นะฮะ มีนัดแกว่งด้านซ้ายเป็นที่มือผมเองเพราะ มันล้า <laughs> ก็โอเคก็อยู่ประมาณนี้เข้าตรงนี้เยอะมากนะครับก็อยู่ที่มือแล้วแต่ปืนผมให้ 100% นะครับรอบนี้ แล้วก็ศูนย์เล็งด้วยนะครับแล้วก็มียิงตัวกระป๋องนี้ก็โอเคอยู่นะครับตัวกระป๋องปลาธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเบอร์โทรเป็นเบอร์บนนะครับเบอร์ล่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่จะทัก ส่วนเรื่องราคายังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะ ผมมีตัวนี้เป็นตัวไม้ เป็นไม้ลูกฟ้านะครับมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวโทรศัพท์ ปิดโทรศัพท์กัน โอเคโทษที ตั้งนาฬิกาปลุกไปรับเด็ก ผมโปรตัวนี้เหลือ 1,500 บาทตัวไม้ลูกฟ้าเป็นไม้เนื้อแข็งทรงมือสอดตัว B นะครับติดขากล้องแล้วก็ ติดด้วยไกปืนสแตนเลสนะครับช่วงชัก75เซนยาวโดยรวมก็เมตร 15เนี่ยฮะตัวยางโมใหม่หมดนะครับเปลี่ยนเป็นลูกปืน5มิลงั้นไม่จบนะครับถ้าไม่เอากับผมนะครับแล้วก็ตัวง่ามผมก็จะโมให้ใหม่หมดนะครับถ้าไม่โมมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็ลูกมันก็จะไม่ วิถีมันจะไม่แม่นนะครับมันก็จะมีกระจงกระจายไปบ้างนะครับเป็นแล้วแต่อารมณ์สรุปเดี๋ยวผมทำให้ใหม่หมดนะฮะเวลาก่อนสมก็จะโมให้ ตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆก็ขายดีเหมือนกันผมลงเป็นสีไม้โอ๊กนะครับ หรือจะเป็นไม้สักสีเดิมๆก็มี แล้วแต่ชื่นชอบราคาเดียวกันนะครับอันนี้ตัวนี้เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าผมทำหรือยัง ตัวนี้ทำเรียบร้อยนะครับเนี่ยเวลาทำเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่คลอน ตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบแล้วก็จะมีกำคอร่องนิ้วให้เลือกลงสีไม้โอ๊กเป็นไม้สักสีเดิมๆก็มีนะครับกำลังลงสีอยู่นะกำลังประกอบกันอยู่ น่าอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีไม้ เป็นไม้มะเกลือ อย่างนี้ราคาเดียวกันหมด แต่ไม้มะเกลือได้เปรียบนะผมเดินล่องสูงมานิดๆนะครับเพราะว่าเอาไว้รองรับ3ระบบอย่างเช่นลูกค้าไป ใส่ปืนยิงหนูก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นปืนยิงปลาต่างๆนะครับก็จะมีชุดนี้แล้วก็ไปดูตัวที่ผมเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยฮะก็เป็นชุดนี้ ตัวเนี่ยฮะ <laughs> ก็อะไรธรรมดา ตัวนี้ผมยิงรู้มาต่ำก็เรามาใส่ต่ำๆลองดูนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยฮะตัวเป้าโอ้เยอะแยะพี่นะครับเนี่ยถุงละ10 บาทก็ได้เยอะแยะเลยก็มันก็เหมือน <laughs> ถูกไหมหาเดินเก็บเอา ทำตามผมแล้วกันก็ประมาณนี้นะฮะโอเคผมขอบพระคุณครับกับเบอร์โทรก็ผมทิ้งไว้ให้ด้านบนวันนี้ก็เทสก็โอเคแล้วแหละนะครับขอบพระคุณครับ